สกลาง
กลาง อันนี้เขาเรียกอะไรไม่รู้ภาษากลาง
โอ้ซ้ำพมือเลยนะครับ
อ่า
กล่องพันไกลนะครับ ผม
ใหญ่บัวบานนี้
ไปครับ หาคนไทยครับ
เออมันๆครับ
เห็ดปลาทูนะครับ อะไรนะครับไตเติ้ลโดนอะไรครับ ครับสวัสดีครับนานา กลับมาพบมาพอกันอีกแล้วครับ กับช่องจอมยุทธฟิชชิ่งครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้เอาคลิปลงครับ บ่ได้ไปครับ บ่ค่อยได้ถ่ายนำ วันนี้เราก็มาลง นาดินเหมือนเดิมครับสิเดียวครับ บ้านหนองบัวคือเก่าครับ มาลุ้นติดตามกันครับว่าจะมีช็อตให้นานาเบิ่งบ่ครับมื้อนี้ มาฮอดก็ลงอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยครับ น้ำอยากแดงแน่อยากขุ่นแน่ครับมื้อนี้ จักสิเป็นแนวใด มาเจ็ดชีวิตครับมื้อนี้ แต่มาคุเทื่อวันอาทิตย์นี่คนจะหลายนะครับแต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่มีเลยมีแต่ซุ่มเจ้าของ <laughs> จักสิเป็นแนวใดครับผมก็ลงมาที่เรียบร้อยกันครับ ผมเดินสองคันไปเลยครับ ครับ มากันเจ็ดชีวิตครับ จักสิเป็นแนวใดรอลุ้นกันครับจะมีช็อตงัดช็อตวัดให้เห็นบ่ บ่ได้ ถ่ายคลิปโดนนะครับ เดี๋ยวอุปกรณ์พร้อมครับลุยกันเลยครับ
โอ้หน้าผู้คุณครับเนี่ย จะมาหอดบ่ครับพูดจังไหน
แม่นครับพ่อตัวหอดครับ
โอ้
จักสิเป็นแนวใดล่ะน้ำคุณพ่อโล
ลองลงครับลองลง มันได้มาดอก แสดงว่าว่านนี่ฝนแห้งว้าว
เป็นไง สามวันอยู่นี่นะวันอยู่นี่นี่
ในน้ำมีปลาครับในน้ำมีปลา ในน้ำมีบักหอยเชอรี่ เรามาลุ้นกันนะฮะจะได้ตัวไหมฮะวันนี้
โอ้ยแม่แม่
ปุ่นขึ้นอยู่กลางน้ำปุ่น
ใช่มั้ย
มีตัวให้เห็นไหมฮะวันนี้ฮะ รอลุ้นกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ เอานะฮะ อ่านไม่จี้ล่ะ
รับ นอนรอ
บ่
ฮอตตะลงครับ
กินแน่บ่
ไม่สิเป็นไม่สิเป็นแนวอะไรฮอตตะลงมันครับ ท่านยังมีอาการอยู่ <coughs> นี่นานาพันมาครับ สามสี่คนครับ แต่ว่ายังเงียบครับ
ปลากระทาย
ตอนนี้ก็ เจ็ดโมงหาซีบแล้วครับ สองโมงแล้วยังไม่มีอาการ ครับพี่แสงมันทำแล้วครับ
สายสวยครับ
ปลาอะไรเขาเรียกปลาอะไรเนี่ย สกาง
สกกลางแต่ทางนู้นเขาเรียกอะไรไม่รู้ภาษากลาง
โอ้ซ้ำพมือเลยครับ อ่า
อ่าแต้มแรกครับแต้มแรก
มันเฮ็ดนะครับเปิดแต้มแรกครับของเสานี่
คงสิมาทุกคนอยู่ดอกเปิดแต้มแรกให้แล้ว
เฮ้ ย
โอเคครับไปครับ
แต่ตื่นเห็นเห็นเขาได้ปลาทั้งบนง่ายไม้นะครับ เป็นแนวอะไรครับง่ายมองนะว่าสัน โอ้ย สายโอนครับสายโอน คุณยังว่าทุนเสีย โดนนะครับ
ถึงไหม
โอ้ย
ปลาถือด้วย
ปลาถืออยู่ด้วยนั่น
ถือ
เม็ดเผือกซ้ำ เรียบร้อยมึง
ใส่ปลา
เอ้ย
ถูกแล้วผิดที่หรอพี่
โดนนะครับแต่เต้นโดนนะครับย้ายไม้มาโดนเลยครับ โดนไม้ครับ
ตักถึงไม่ยังไงฮะ มันก็อร่อยนะครับเป็นอะไรง่ายป่ะ
ง่ายมองครับง่ายมองครับ
ครับถ้าเบิ่งตัวต่อไปครับ
อยู่หันเป็นไส้มองไงครับ เลยง่ายมองมาหาทางโค้งเข็มพี่ ไหนครับรุ่นกันครับเขายังบ่ได้อยู่ครับ แสงได้สองแต้มนะครับ ครับหนึ่งพี่หนึ่งก็ได้ปลาสวายตัวหนึ่งครับ ซ้ำสามนิ้วนะครับ เขายังเงียบครับ ผมเข็มก็ยังเงียบเหมือนกันครับ
แต่ว่าหลายเถื่ออยู่ มันอยู่มันตัวหน่อย ตัวเล็กให้เด็กก็ตบกัน ตัวนี้ก็หมดหมดยา
ของไงเขาครับของไงเขา ครับของไงเขา ของไงเขาครับ อ้าว
มาแล้วครับมาแล้วครับ
กล่องพันกันนะครับผม
สองแต้มแล้ว
เห็นเขาได้กันใหญ่มองนะครับใหญ่ไหมพี่นี่ทำไก่กันโผล่ครับ
เต็มปาก
อ่าเสร็จไปครับหนึ่งดอกครับ
เต็มเต็มปาก อยู่เว้ยวันนี้
โอ้โห
อยู่เวทเบือกวัน
โบติดยังบุนี่
ปีรู้แต่รู้แต่
ยังจมลงฟวดเลย
โน่ ว่ามันถือเรื่องหันหลังขั้นเป็นสั่น ไปนะครับ
กล่องเข้าได้ไหมอีกแล้วครับ
ไม่นะครับ อืม
โอ้ย มันติดยังวะอยู่นี่วะ
สิบสิบ
อุ้ย ปลากินอยู่เลยตัวติดยังวะอยู่นี่วะ
ตีเกียงวะเละดุดอ่ะ ขาด
ขาดอีกแล้ว
ขาดคือเศษบ่จักอะ
ขาดสองเทือแล้วครับปลากินอยู่ตัว โอ้ ขาดขาด
โอ้ย
ไตเติ้ลได้นะครับ รุดครับ
เป็นโต
รุดนะครับ
งามเมียต้นว่าหัน
ว่าให้แล้วให้ว่าให้แล้วคนอื่นครับไตเติ้ลนี่ ที่ของกินเฮ็ดรุดตลอด โอ้ โดนแล้วครับ โอ้โห ของใหญ่ครับ
โอ้โหใส่ปลา
ของใหญ่ครับของใหญ่ครับ
มึงก็ย่างไปบังกูเลย
คราวนี้จากเอาผู้เดียว
โอกาสซื้อ
เขาทำนะครับ
เอาจับโซ่แหน่หัว
เดี๋ยวกันนะบดเบ็ดก่อน
นานๆทีครับแต่มีตัวใหญ่ๆอย่างนี้ก็น่าลุ้นนะครับ
ดีจับดีแหน่
ขึ้นไปถึงนะ
เขาทำมาแล้วครับ
ใช่สวยๆบ้า
แต้มแรกไหมครับ แต้มที่อะไร
ที่สี่บ่
แต้มที่สี่ครับโอ้โหตัวนี้ไซส์สวยครับ
ไงบ่บัดนี้
ไปครับ แลนมาจนเมื่อยครับ
วันที่ตัวใหญ่วะ
โอ้ย ครับได้แล้วครับได้แล้วครับ ขั้นพิเศษ ปลาคนไทยครับ เบื้องขั้นครับ ตกน้ำบ่ได้กินซ้ำจักหน่อยนี่ <laughs> ขั้นเห็ดเองครับ โอ้บัดขั้นยาวๆบ่กินครับ ขั้นสั่น เก็บเก็บเวทเก็บเวทเราไม่เฮ็ดเอ็ด ไปครับลุยต่อไปครับ ครับพักเที่ยงครับ
นี่ครับ
ปลาบ่ค่อยได้กินเบ็ดปานใดมื้อนี้ กินครับกินระยะไกล
คุยกันกับว่าขั้นเดียวครับ
สองเจ็ด
เดียวเลยเหรอเนาะ
เมตรเจ็ดด้วยเซน
กล่องนี้รับรองเมื่อแก่
กินระยะไกลครับ
มาลางไก่ผมอยู่
ก็มันจะมีแต่ปลาหน่อย ทอนิโป้นี่ <laughs> หากินเขาครับ
นี่ครับ
ปิ้งไก่ปิ้งเนื้อปิ้งหมู
ฮะ
เดี๋ยวลุยต่อครับผลครับ
ถ้าเบิ่งรอบบ่ายครับ
มันขึ้นอยู่ผลครับ
ใช้แกะ เป็นหัวก็พอ
นะครับ กินเขาครับ เดี๋ยวลุยกันต่อตอนบ่ายครับ โดนนะครับโดนนะครับ โดนนะครับโดนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสร็จแล้วครับ เขาดูนะครับเขาดูนะครับ
โอ้ยมันสิบ่ถือเลยบ่นี้
เปิดของนั่งกับท่าน อากาศมันห่อนครับเปิดเปิดปิดปิดไว้
นี่ครับ หันมาทางอย่างนี้
เฮ้ย
สวยสวย
สวยจริงๆครับมันมาแล้วมันมาแล้ว
กลาง กลางครับ
เรายังวัดบริเวณเถื่อครับ
โอ้ยปลา
เบิ่งแต่ครับปลานี่แหละไม่จะใส่นะครับตัวน้อยๆมาวนอยู่นี่
โอ้ยกระโพด เอาเก็บเต็มไปครับ
เบิ่งปลาโค้งเข็มก่อนครับ เบิ่งปลาโค้งเข็มก่อน อันใดตัวที่สองนะครับ
สามนิ้วครับ ใส่สามนิ้วครับ
อ่าถือว่าใส่สวยครับ
เฮ้ยมันมันครับ
ดอกใบกำลังคึกคักครับเตรียมขั้นไม้เลยครับ
เติมคันใหม่แล้วมัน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 
ตอดดีขนาดครับปลาหน่อย จังไรไตเติ้ล นะครับ โดนเลยครับ
โอ้ยว่าตักหัวหรอก
เออ
มาครับมาเลยครับ
อายครับบ่ละอายครับบ่ละเติ้ล
เพราะปานนั้นนะ
อู
อายเขาบ่ละอายเขาบ่ละ
้
ก็ต้องฝีกัน
ครับปลาดิว ตัวใหญ่เหลือเกินครับ โอ้ มาแล้วครับตัวแรกครับ ตัวแรกของระยะ สามหกครับ ที่หาบตีงเลย มาครับแต้มนึงครับ ครับ ตัวเล็กๆน้อยๆนี่ครับ ตอดดีขนาดครับ เป็นแต้มครับ เบิ่งอากาศครับฝนก็สิตกเพราะฝนครับ ขึ้นมาเบิดละพุ่น โอ้ ปลากำลังสิกินครับ กำลังปลากำลังมีใส่แน่ ฝนสิตกแล้วครับ ผมเข้มทำแล้วครับปลาทูเลยครับ
โอ้
ปลาทูครับปลาทู โอ้โห เน็ตปลาทูแล้วครับ
โอ้
ปลาก็กินฝนก็สิตกบาดเอาเบิ้ง นี่ก็เบิ้งทุนบ่รู้เรื่องเลยครับ ลมแห้งขนาดเลยลมมาทางหนาพอดีเลยบาด โอ้ นะครับบรรยากาศ อะไรนะครับไตเติ้ลโดนอะไรครับ โดนอะไรครับโอ้โห พันโกงเลยครับ คือตีที่คุ้มตามเลย ติดใหม่ครับมันนึกว่าปลา โอ้ยขันโกงลงโค้งเลย เอาเอา
ไปก่อนจับไป แก้วกูว่า แก้วนิดหน่อยวะ
ใช่ละใช่ละเอาโตขึ้นมาเบิ้ง โอ้โห
เราครับ
ย่าดัดฟาดเลยครับ
ที่ถือต้นนี้ว่านี่เต็มพวก
ว่าเป็นปลา โขงเข็มมันเห็ดนะครับ
เกาะหนังหัวมาเลยครับ
โขงเข็มเขาทำแล้วครับโขงเข็มเขาทำแล้วครับ
มาครับมาครับมาเลยครับพี่ครับ
โอ้ย
นี่ บ่คือ นั่นครับเออเออ
อ๋อนั่นแหละบอกว่าไม่งั้น
ทำอีกแล้วครับ ตะกล้องตะกล้องทำอีกแล้ว อ่า ดูนะครับโขงเข้ม
ตาตักปลาให้ได้
เมื่อกี้ขาดเพิ่นว่าครับ เลยมานั่งเบิ่งเพิ่น แค่โต
ไม่ใช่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 เนี่ย
ผมยอมแพ้แล้วครับมื้อนี้
ใช่แน่นอน
ได้แตลูกปลา
คนส่งสักเลือดออกมาอีกค่ะ
โอ้เมื่อกี้ สิใหญ่เติบอยู่
อยากกินอยู่เลยแต่แล้วว่าแต่
บ่แม่นตัวเก่าเว้ย
ว่าไป เอาไหนผู้สาวเอาไหน
ได้แล้วครับ เพิ่นยังไม่ยอมแพ้
ปลามันยังกินอยู่อ่ะ
โอ้เขาเก็บเบ็ดกันเบิดอ่ะ ถ้าเพิ่นผู้เดียวครับ วันนี้ก็กลับบ้านครับ
ครับจบคลิป
จบทริปนี้นะครับ เราจะพาเบิ่งปลาครับ
งานยามแล้วครับ
ดึงบ่ขึ้นเอามันบ่ขึ้น
นี่ครับ
ข่อยเทื่อสิดึงขึ้น
ปลารวม
ถึงคือดึง
คือจัง
ถกบัดนึงเฮ้ยแต่สิบ่แม่น
ปลารวมๆแล้วก็เลยประมาณรวมกันแล้วนี่ประมาณอยู่
ถึงจังหวะรุดไปจาก มันนี่ล่ะ
สามโลนะครับ ตัวนี้ของผมครับ ออนกโมครับ
นั่นบักตึงน่ะฟืดลงหุ่นใหญ่แห้งบักนะ
ตัวนี้ ของพี่หนึ่งกับพี่เอกครับ
อ่อน
ตัวนี้ของโค้งเข็มครับ
นี่ของข่อยได้มั้ยเนี่ย
ครับดีแสง
เห็นว่าไงพี่น้ำเน่
ตัวนี้ของกล้อง กับ ไตเติ้ล
อันนั้นของไผน่ะกลางๆนั่น
โอ้ตัวนี้บอกแล้วบอกแล้วครับไม่ต้องห่วงหรอกนี่ของเพิ่นนะ
เดี๋ยวเดินมา
วันนี้เข้ากับกลับบ้านครับ
เดี๋ยว
เอาบ่
อย่างนี้อยู่ว่าซ้ำเอา
ครับ เอาครับหน้ามือนี่ก็สิ้นสุดการเดินทางครับ จบคลิปครับมือนี้ ประมาณตอนนี้ก็ห้าโมงกับหกโมงแล้วครับ ปลารวมเฮาก็ได้หลายอยู่ครับ
ประมาณสามโลครับ
ปลารวม อ่านมา ก็มันเป็นปลา
คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จแน่อยู่ครับ ปลารวมเฮาก็ประมาณสามโลนะครับ ถ้าเบิ่งคลิปหน้าเฮาจะไปใส่กัน ฝากกันหน้าติดตามเบิ่งครับ ไปครับเดินทางกลับครับ
เมื่อเมื่อเมื่อ
เดินทางกลับแล้วครับ บรรยากาศสวยงามครับ บรรยากาศสวยครับ ยามค่ำมา
สวัสดีวัยรุ่น สวยงามก็ดูให้ดู
มีสาวๆนะครับ มีสาวๆด้วยนะครับ มีสาวๆด้วยนะ
แลนนี้กล่องปุ๊บเลยสงสัยจะกลัว
ไปครับเดินทางกลับแล้วครับ
เข้มหรือเปล่า